ข้างหน้าเนี่ย
Marked a location.
เห็นละ
Location. Marked a location. Marked a location.
ผมผลิต ระวังระเบิดนะ
ข้างหน้ามีข้างหน้ามี
ข้างคอนเทนเนอร์สีเหลือง
ชัดเลย
โอเคสวย เอออยู่ข้างหน้า
Hello.
แตกหนึ่ง เหลือตัวเดียวเหรอ
คนละตีกันสอง
ใช่เหลืออีกตัวหนึ่ง
ดูทางนี้ก่อน เฮ้ยเชี่ยเฮ้ยมีคนวิ่งมาข้างๆผม ไอ้บ้า แม่งเห็นผมด้วย
ช่วยไหม ไม่ทัน
นั่นไงนั่นไง
อ๋อ
แต่เลย
มันวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
เอ
วิ่งมาใกล้ผมละ
อ
เพิ่งเห็นเพิ่งเห็นมันเมื่อกี้ นี่ข้างหน้าเนี่ยข้างหน้าเนี่ย
Marked a location.
เห็นละ
Location. Marked a location. Marked a location.
ผมผลิต ระวังระเบิดนะ ระวังระเบิดนะ
โอเค โอเค
ขึ้นมาเร็ว เร็ว
ไปเลยไปเลยไปเลยสองคนอ้อมอ้อมเข้าวงไปก่อน ไปเลย
แป๊บนึงแป๊บนึง
ข้างหน้ามีข้างหน้ามี
น่าจะอ้อมไปแล้ว ข้างคอนเทนเนอร์สีเหลือง
ชัดเลย
โอเคสวย
ไม่น่าจะเหลืออีกตัวหนึ่ง
หลังคอนเหลือง
มา airdrop
ยิง เอ็ม โฟร์ เป็นนะครับ วิ่งที่ลงเพื่อ
มันอยู่ตรงหินแล้ว
สามตัวสุดท้าย
สามตัวสุดท้าย
ตีดิพี่ตีดิ
โอ้ย
เฮ้ยอยู่ไหน เอออยู่ข้างหน้า
Hello.
ตายเอ้ย
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บนึงนะ
ล้มอยู่ตรงนั้นสองตัวเลย อีกสองตัวอยู่ไหนวะ
ไม่ไกลไม่ไกล โอ้สามร้อย
ตามมาเลยตามมาเลย เอาเลย
Hello.
แตกหนึ่ง อ๋อมันเหลือตัวเดียวเหรอ
คนละตีกันซะ
ใช่เหลืออีกตัวหนึ่ง
อ้าว
อ้าว
เอ้า
ไอ้เหี้ย
โดนการเล่นบีบตาย